สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายครับวันนี้เรามีเหรียญกฐินนะครับเป็นพระปิดตาธรรมการนะครับเป็นงานพุทธศิลป์หล่อโลหะมาแบ่งปันพี่น้องในราคาย่อมเยาเช่นเคยพี่องค์ละ250 300 350ครับมีหลายหลากหลายราคาหรือใครจะลุ้นพี่ลุ้นได้นะครับ300 บาทรวมจะส่ง4ลุ้น 1,000 บาทนะครับนะฮะสามารถเลือกชมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องหลายๆรายการเลยครับนะครับงานโลหะนี่ครับเดี๋ยวเรามาฉากแดงกันเลยนะครับเรามาดูรายการที่1กันเลยดีกว่าครับพี่นะครับสำหรับ EP วันนี้นะครับ นี่ฮะสวยมากนะถือว่าเป็น งานพุทธศิลป์นะครับในราคาระดับเบาๆนะครับไม่แพงมากนะครับสามารถไว้บูชาได้พี่งานพุทธศิลป์ของงานกฐินของปี67วัดโพธิ์ศรีสะอาดอีกหนึ่งรุ่นนะครับปิดตามพังพระกาฬเป็นงานพุทธศิลป์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้พี่ๆเลยแล้วกันนะครับจะได้ชมนะครับความสวยนะครับ ความสวยของรายการที่1ครับนี่นะครับนะเป็นงานลงยาเขียวเนี่ยซับนะจะเป็นตัว เป็นงานหล่อ2ชิ้นนะพี่นะองค์พระกับพื้นนะฮะนี่เลขค้นเบอร์นะครับ371พี่องค์นี้นี่ สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับขอแบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับ รายการที่2ขออนุญาตเปิดครับโอ้โหรายการนี้เป็นลงยาม่วงมหาอำนาจฮะ รายการที่2เป็นลงยาม่วงมหาอำนาจครับ นี่ฮะ นะฮะหน้าสีทองมีเลขคนเบอร์496นี่ฮะ องค์นี้สวยมากนะครับนะ300 บาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับนะฮะรุ่นนี้เป็นงานหล่อพุทธศิลป์นะครับนะค่อนข้างที่จะเป็นงานค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับการหล่อนี่โอ้โหองค์นี้นะครับเป็นพื้นนะเป็นรายการนี้นะเป็นชุบเงินชุบทองนะส่วนมากนะพี่นะชุบเงินชุบทองชุบแบ็คอะไรเงี้ยประมาณนี้พี่ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์พี่176ไอ้136นะ เลขค้นเบอร์136นะครับโอ้โหนี่ฮะพระหล่อปิดตานะครับพุทธศิลป์พี่ดูความหล่อนะหล่อสวยๆพี่นะนี่ฮะลงยาชมพูพี่รายการที่3นะครับ300 บาทนะครับ องค์ไหน300 บาทนะครับ4รุ่น 1,000นะครับสามารถเลือกชมได้เลยนะครับพี่ชายนะครับลองเลือกดูได้นะครับซื้อฝากญาติฝากพี่น้องนะครับปีใหม่แล้วนะครับรายการนี้เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้สวยนะครับรายการนี้ลงยาม่วงมหาอำนาจครับแต่เมื่อกี้ได้องค์ทองนี้ได้องค์เงินพี่องค์ที่4นี่ครับโอ้โหคู่กันสุดจัด รายการนี้เอาไปพี่รายการที่4มาดูเลขค้นเบอร์ฮะเลขค้นเบอร์319นี่ฮะ300 บาทพี่300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 บาทนะครับลองเลือกชมดูได้นะครับ ต่อมารายการที่5ครับพี่ชาย รายการที่5นะครับน้องมาเปิดให้ชมนะฮะ รายการที่5ครับเปิดออกมาฮะ โอ้โห ลงยาธงชาติ รายการนี้ลงยาธงชาติพี่เลขคนเบอร์393พี่โอ้โหนี่ยังสวย รายการที่สวยมากนะครับรายการที่5สวยจริงๆรายการนี้เอาไป300บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับ300บาทเช่นเดียวกันครับพี่นี่ฮะสวยๆเลยครับปั๊บปิดตาบางประการกฐินปี67ของปู่มหาศิลาสวนสงเกเปะครับนี่ฮะสวนสงของหลวงปู่นะครับนี่ฮะ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปพี่รายการที่6ฮะ นี่ฮะวัดนี้นะฮะสามารถไปกราบไหว้นะครับมีรูปปั้นหลวงปู่อยู่ด้วยนะฮะ วัดนี้ก็เป็นวัดสังกัดเก่าหลวงปู่ครับมีทั้งกุฏิหลวงปู่เก่าอยู่ฮะ นี่ฮะรายการที่6ครับ รายการที่6เลขค้นเบอร์75นะครับน้องแกะให้หมดเลยนะครับนะได้ชมความสวยกันทุกองค์นะครับอยากให้ชมความสวยกันทุกองค์นี่ฮะรายการที่6ลงยาเขียวเหนียวซับครับเลขค้นเบอร์75ครับนี่ นะรายการที่6นะครับ ต่อมาฮะรายการที่7ครับ รายการที่7ขออนุญาตเปิดมาฮะ รายการที่7เปิดมาโอ้โหมาฮะเขียวเหนียวซับมาฮะเขียวเหนียวซับมาฮะเลขคนเบอร์494ครับนะครับนะ494เลขหามเงินหามทองครับ นี่ฮะ494เลขหามเงินหามทองครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่300บาทนะครับเลือกเลยพี่ชายนะครับสามองค์ละ300บาทรวมจัดส่งฟรีครับ4ลุ้นนะฮะเอาไปพี่นะครับ 1,000 บาทนะครับโอ้โหท่วมนะครับ นะฮะ มาฮะรายการที่8เปิดมาครับโอ้โห องค์นี้ก็สวยครับเลขคนเบอร์250นะครับรายการที่เลขคนเบอร์250นะฮะ นี่ฮะ รายการที่8นะครับนะ ต่อมารายการที่9ครับพี่ชายนะครับ รายการที่9เปิดมาพี่เลข code number 268นะครับวุ้ยรายการที่9 2K ฮะ รายการที่9เป็น 2K สวยมากพี่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมตัดให้ โอ้โหรายการที่9เป็น 2K พี่ นี่ฮะ เลข code number พี่268นะครับนี่ 2K สวยๆเลยครับรายการที่9นะครับต่อมาเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาครับโอ้โหลงยาชมพูฮะ รายการที่10เป็นลงยาชมพูครับพี่ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์366ครับ นี่ฮะลงยาชมพูนะครับ300 บาทนะครับตอนนี้300 บาททุกองค์ครับนะฮะ300 บาททุกองค์นะครับ4ลุ้น 4ลุ้น 1,000นะครับ4ลุ้น 1,000นะครับ4ลุ้น 1,000ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่11นะครับโอ้โหชมพูทึบนะฮะรายการที่ลงยาชมพูทึบพี่เลขค้นเบอร์327นะครับ นะฮะ327นะครับรายการที่11นะฮะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่12ครับ รายการที่12เปิดมาครับพี่ปรับโอ้โห 2K พี่ รายการที่ 2K พี่เลขค้นเบอร์2367นะครับ 2K เลขค้นเบอร์367นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่12นะครับต่อมารายการที่13ครับพี่ชาย รายการที่13ครับ เลขค้นเบอร์201ครับ13โอ้โห นี่ 2K นะ ฮะชุบทองแดง ชุบหน้าครับพี่นะครับคล้ายๆกัน นี่ 2K เหมือนกันพี่ เลขคนเบอร์201ครับนี่ นะครับ300 บาทนะครับเท่ากันทุกองค์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่14รายการที่4เป็นธงชาติครับโอ้โห ธงชาติก็ราคาเดียวกันนะพี่นะราคาเดียวกันนะเลขคนเบอร์พี่314นะครับเลขคนเบอร์314ครับพี่ นี่ครับรายการที่14นี่ฮะ นะครับโอ้โหเอามาคู่กับองค์ที่5ได้เลยนะครับนะองค์ละ300 บาทนะครับต่อมาครับรายการที่15รายการที่15ครับเปิดมาพี่เลขค้นเบอร์178ครับ โอ้โหลงยาส้มไล่สีป่ะพี่ ลงยาส้มไล่สีป่ะพี่ เลขโค้ดเบอร์175พี่เอ้ย17นะ178นะพี่รายการนี้นะฮะรายการที่15ต่อมาครับรายการที่16ครับ รายการที่16ครับเปิดมาฮะ โอ้โห ลงยาเหลืองพี่เลขคนเบอร์174 นะครับ174นะครับ ลงยาเหลืองพี่นี่ฮะรายการที่16นะ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ นี่ฮะ300 บาทเท่ากันทุกองค์นะฮะย้ำว่า300 บาทเท่ากันทุกองค์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่17นะครับ17ลงยาเขียวเหนียวซับครับนะโอ้โหหน้าเงินพี่เลขโค้ดเบอร์30นะครับเลขโค้ดเบอร์30นะครับต่อมาฮะรายการที่18ครับ รายการที่18ครับเปิดมาพี่โอ้โหลงน้ำเงิน เลขโค้ดเบอร์พี่436นะฮะลงน้ำเงินสวยมาก นี่ นะครับรายการที่18นะครับต่อมารายการที่19ครับพี่ชาย รายการที่19เปิดมาครับโอ้โหลายเสือครับ ลายเสือครับพี่เลขโค้ดเบอร์พี่หมายเลข1โอ้โห หมายเลข1พี่มีองค์เดียวด้วยขอ400แล้วกัน นะครับขอ400แล้วกันถ้าเอา4องค์ก็ได้พี่เอา4องค์คิดรวมได้นะ4องค์พันได้นะครับนะแต่แยกขอ400พี่นะครับต่อมาพี่รายการที่20รายการท้ายครับ โอ้โหเลข1ด้วยขอ400นะพี่เลข1นะครับถ้าองค์เดียวนะครับ เอาไปพี่เตรียมเปิดนะองค์ต่อไปฮะ องค์สุดท้ายของรายการนี้ฮะ เปิดออกมาครับพี่ เลขคนเบอร์หมายเลข14ฮะโอ้โหลงยาชมพูลงยาแดง ลงยาแดงครับพี่ใช่ไหมใช่ลงยาแดง โอ้โหเลขคนเบอร์14ของไทยครับนี่รายการ20นะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ20รายการหากชอบรายการไหนเนาะทักมาได้เลยที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรขึ้นไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยเด้อขอบคุณมากนะครับ